ค่ะ เบอร์โทรที่ติดต่อได้ค่ะ
ศูนย์ ฮัลโหลครับ
ค่ะ
ศูนย์ครับ
ค่ะ
ศูนย์
ค่ะ ศูนย์ค่ะ
ศูนย์ ศูนย์ศูนย์
ค่ะ ศูนย์อะไรคะ
ศูนย์เก้าตัวเลยครับ
ศูนย์เก้าศูนย์เนาะ
ครับ
ค่ะ วันเดือนปีเกิดค่ะ
สอง วันที่สองเดือนสองครับผม
อ่า วันที่สอง อ่า วันที่สองเดือนสองค่ะปีอะไรคะ
อ่าปีสองห้าสองสองครับ
เออ สองห้าสองสอง ค่ะ อายุเท่าไหร่แล้วคะปีนี้
เออโอ้ไม่ได้นับน่าจะ สามสิบกว่าปีแล้วครับสามสิบกว่าสามสิบแล้วครับไม่ได้ดูเลย
อืม ค่ะ อ่ะ เกิดปีสองสองเนี่ยอายุสามสิบปีเหรอคะ
อ่าครับผม
อ่า ค่ะ หมายเลขประจำตัวประชาชนค่ะ
ศูนย์
ค่ะ
ศูนย์สิบสามตัวเลยครับ
อืม ค่ะ ศูนย์สิบสามตัวเนาะ
ครับ อ้าว ทำไมบอกศูนย์สิบสามตัวแล้ววางสายเลยอะอะไรบ้าปะเนี่ย